สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป แรนดอม นะคะ หรือว่าสุ่มสำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ตามหัวข้อเลย ถ้าคุณเห็นหัวข้อเขาจะกลับมาไหม นั่นแสดงว่าคุณถามถึงใครบางคนที่เลิกรากันไปแล้ว ถามถึงใครบางคนที่ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ หรือว่าอาจจะงอนกันอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้เขาคนนั้นจะกลับมาไหม คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะ หรือว่าแรนดอมเช่นเดิม เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เอ่อ เข้ามาฟังคลิปนี้โดยแบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าโดยบังเอิญ อยากจะให้ลองฟังก่อนนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณได้เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ เพราะว่าเป็นคลิปแรนดอมเขาจะกลับมาไหมนะคะ ก่อนที่คุณจะฟังนะคะ ลองทำจิตใจให้สงบ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น แล้วก็ตั้งคำถามในใจว่าเขาคนนั้นจะกลับมาไหมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้กันก่อนนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ แป๊บหนึ่งนะ สับไพ่ก่อนค่ะ นึกถึงหน้าคนนั้นได้เลยนะคะ โอเค ใบแรกนะคะ เป็น Ace of Wands นะคะ หรือว่าเป็นหนึ่งไม้เท้า ถ้าดูตามหน้าไพ่ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวของเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขนะ อ่า ช่วง ช่วงที่หายกันไปอ่ะ ตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ มีความทุกข์ใจพอสมควร อาจจะมีความรู้สึกฝังใจกับคุณก็เป็นไปได้ หมายความว่าในช่วงเวลาที่มันหายกันไปเนี่ย ตัวของเขาถึงแม้ว่าจะบ้างานนะคะ หรือว่าจะทำตัวให้ยุ่งมากมายขนาดไหน แต่ก็ไม่ลืมยังมีคุณอยู่ในความคิดเสมอนะคะ เขาเรียกว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ฝังลึกลงไปในใจของเขานะคะ ถามว่าเขายอมแพ้ไหมนะ ดู ดูจาก ดูจากหน้าไพ่นะคะ เขายังมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของเขาก็ไม่ได้อยากที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ หลายๆครั้งในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขารู้ใจตัวเองนะคะว่าคุณก็ยังไม่หายไปไหน เรียกได้ว่าคุณก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขานะคะจากไปทั้งๆที่ใจยังรักเห็นไหม เขาเดินจากความรักครั้งนี้ไปนะคะ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการจะไป แต่มันมีเหตุปัจจัยบางอย่างทำให้เขาจะต้องจากลาจากคุณไปนะคะ คุณทั้งคู่รู้ดีค่ะว่าทำไมจุดจบของความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีก่อนหน้านี้ค่ะ มันถึงจะต้องเลิกลากันนะคะ ถึงจะมีใครหลายๆคนผ่านเข้ามา อันนี้ความรู้สึกของเขานะคะ ไอ้ช่วงเวลาที่หายกันไปอ่ะก็โอเค ก็มีบ้างนะคะ ที่เขาแบบไปคุยกับคนนู้น ไปคุยกับคนนี้นะคะ หรือเขาอาจจะลืมคุณไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกได้ว่าความผูกพันค่อนข้างที่จะมีต่อกันเยอะมากๆเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบความรู้สึกของเขาค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ มัน มันเป็นความรู้สึกลืมยากเนาะ เออ อาจจะผูกพันกับคุณมากนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราอ่ะมีกันและกันอ่ะ มันเป็นอะไรที่พิเศษนะคะ และความรู้สึกของเขามันก็ยังลืมไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคุณที่เขาคิดถึงอยู่เสมอมา เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ลองฟังดูก่อน ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร จริงๆในตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า อะไรนะคะ ที่มันไม่สามารถเป็นไปได้ คุณก็ยอมแพ้แล้วแหละ เออ คุณมีความรู้สึก มี มี มีความรู้สึกเริ่มเข้าใจนะคะ ใน ในความเป็นไปของความรักระหว่างคุณกับเขา หมายความว่าตอนนี้คุณก็มีความสุขแฮปปี้ดีกับชีวิตคุณนะคะ แต่คิดถึงเขาบางเวลาเท่านั้น ไม่ได้คิดถึงมากมายแล้วนะคะ บางคนอาจจะไปทุ่มเทให้กับการงานเนาะ อาจจะมีเรื่องอื่นทำ แต่จริงๆคุณก็ยังไม่ ไม่ได้คิดจะลืมเขาไปซะหมด เพราะว่าในใจของคุณก็ยังมีเขาอยู่ คุณทั้งคู่คล้ายกันนะคะ เอ่อ การที่เลิกลากันครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากความเต็มใจกันสักเท่าไหร่ มันมาจากปัจจัยหลายๆอย่าง ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่อารมณ์ของคุณแรงทั้งคู่นะคะ อาจจะมีการพูดจาอะไรที่ทำให้แบบ เอ่อ ไม่เข้าใจกัน โดยแล้วพอไม่เข้าใจกันมากๆ ทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ มันก็นำไปสู่ถึงการเลิกรานะคะ ตอนนี้เหมือนคุณอยู่ได้นะ คุณไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรนะคะ แปดดาบ แปดดาบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่า คุณเหนื่อยเนาะกับการที่จะต้องไป ทะเลาะกันนะคะ โทษทีค่ะปรับมุมกล้องนิดหนึ่ง คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเลยนะคะ กับการที่ต้องไปทะเลาะกับเขา ถามว่าคุณยังรักเขาไหม คุณก็ยังรัก คุณก็ยังคิดถึงเขา แต่ตอนนี้คุณเหมือนยอมรับความจริง คุณเริ่มจะปล่อยวางแล้วนะคะ ว่าอะไรที่มันไม่สามารถที่จะกลับมาคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเก็บไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำดีๆ ที่มีต่อกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออีกสองใบ ถามว่าลึกๆคุณหวังไหม คุณก็หวังนะ เออ จริงๆแล้วคุณก็หวังแหละว่าสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมาหรือเปล่า ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ คิดถึงแล้วก็ มีความอยากจะต่อสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่พอมาดูความรู้สึกของคุณ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกปล่อยวางนะคะ ถามว่าคุณอยากจะต่อสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่ไหม คุณก็อยากจะต่อสู้นะคะ แต่คุณเหนื่อย คุณขอพักก่อน ปล่อยให้เขานะคะ ได้เป็นฝ่าย take action ดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักคุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูเพิ่มเติมอีกสี่ใบค่ะ หกดาบ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยต่อให้รักกันมากขนาดไหน แต่ถ้ามันไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้นะคะ คุณก็เลือกที่จะเก็บไว้ในใจนะคะ เลือกที่จะเก็บมันไว้ในความทรงจำ แล้วก็ลองมองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้เอ่อพูดคุยกับใครบางคน ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ สถานการณ์ตอนนี้คุณและเขาก็เหมือนเปิดใจนะคะ ให้กับคนใหม่ๆเข้ามาแต่มีความรู้สึกว่าก็ไม่สามารถตัดใจจากกันและกันได้นะคะ คือ energy ความรักของคุณและเขาในตอนนี้อะค่ะ มันเป็นประมาณว่า เริ่มที่จะ connection กัน หมายถึงว่าจิตใจของคุณนะคะ โทษทีนะคะ รู้สึกว่ามุมกล้องเอียง คือความรู้สึกของคุณและเขาเนี่ย มันเริ่มสื่อถึงกันได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้นะ คุณเริ่มนิ่งกับเขาละ ถ้าพู-ถ้าดูในเรื่องของความรู้สึกว่าใครคิดถึงมากกว่ากันในช่วงเวลานี้ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณนิ่ง คุณเหนื่อย คุณอยากปล่อยวาง แต่ตรงกันข้ามกับเขานะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขานี่มันคิด มันเอา เอ่อ คิดเรื่องคุณตลอดเวลานะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย และตอนนี้ตัวของเขาเองนะคะ ก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตค่อนข้างจะมากนะคะ อาจจะมีแบบ เอ่อ ไปฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคุณสองคนนะคะ หรืออาจจะไปอ่านเจออะไรบางอย่าง หรือเป็นข้อความเก่าๆที่คุณและเขาเคยคุยกันน่ะ มันก็กลายเป็นว่ายังตัดใจไม่ได้ หมายถึงตัวเขานะคะ เอ่อ ตัดใจไม่ได้ นึกถึงเรื่องราว แล้วก็กำลังวางแผน กำลังเตรียมแผนการบางสิ่งบางอย่าง อาจจะกลับ อาจอาจจะเป็นการคิดว่า เฮ้ย ทำยังไงนะ ถึงเราจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวขอดูกันเลยเนาะ เพราะเรารู้แล้วแหละว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเป็นเช่นไร และความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาเป็นเช่นไร เรามาดูกันว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหมนะคะ ในเร็วๆนี้เขาจะกลับมาไหมสักครู่นะคะ ขอสับไพ่ก่อน โอเคค่ะ สับสนในใจเบาๆนะคนนี้ ตอนนี้เขาค่อนข้างโลเล มีความรู้สึกโลเลใจมาก ไอ้ตอนที่คิดถึงอะค่ะ เขาก็มีพลังงานแรงกล้ามากๆเลยนะคะ ว่าเอออยากจะกลับมา แต่ แต่พอจะทักคุณมากลับกลัวนะคะ ใจไม่กล้าพอ มีความกลัวเกิดขึ้นในใจ แต่ทั้งๆ ทั้งๆที่เขาคิดถึงคุณมากอะค่ะ แต่เขาก็เลือกที่จะแบบ ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปก่อนนะคะ เรียกได้ว่า ใจไม่กล้าพอดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าถามว่า มันมีแนวโน้มไหมที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ มีแนวโน้มที่คุณและเขาจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ยังตัดไม่ขาดความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มัน มันแข็งแรงมาก ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ว่ามันจะหายกันไปนานขนาดไหนแล้วอะค่ะ ความทรงจำต่างๆก็ยังคงอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้อะไม่ใช่ตัวคุณนะที่คิดถึง กลับกลายเป็นตัวเขานะคะ ที่ ที่คิดถึงคุณ ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้เขากำลังแบบรวบรวมความกล้านะคะ ที่จะ เอ่อ take action บางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือไม่ก็เร็วๆนี้เนี่ย อาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ พูดคุยหรือว่าติดต่อกลับมาเพื่อเปิดเผยความในใจของเขาให้คุณได้ทราบอย่างแท้จริงนะ เดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอก เร็วๆนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำที่สุดเลยนะ เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอก เขาอยากจะบอกว่าที่ผ่านมา เขาผิดไปแล้วแหละ คนนี้อาจจะเคยทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้เนาะ กลับมาคราวนี้ก็เหมือนกลับมา ขอโอกาสนะ แล้วเขาก็หวังว่าคุณน่ะก็น่าจะให้โอกาสเขา ถึงแม้ว่าจะต้องแบบทะเลาะกันขนาดไหน สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะพยายามทำให้คุณนะคะ กลับมาคุยกับเขาให้ได้ หรือเรียกได้ว่าจะมาง้อคุณหนักมาก นะคะ คนที่เลือก เอ่อ คนที่เข้ามาดู โทษทีค่ะ คนที่เข้ามาดู แรนดอม คลิปนี้อะค่ะ จิตใจของคุณน่ะ เป็นจิตใจที่ค่อนข้างเบื่อปล่อยวางนะคะ เวลาที่เราไม่วิ่งตามใครนะคะ หรือเวลาที่เราปรงได้แล้วอะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะ take action ก็คือฝ่ายเขานั่นแหละนะคะ คือตาม energy ไพ่อะบอกแบบนี้ว่า ตอนนี้คุณเฉย ถามว่าคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เฉยนะคะ เออ เขาค่อนข้างที่จะมีความแบบรู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็ไม่นานนะคะ ครูไอให้ไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากที่คุณดูคลิปนี้เนี่ย เขาจะติดต่อมาแล้วก็จะมาขอคืนดี ถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังไม่อยากให้โอกาสเขา คนคนนี้อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ หรืออาจจะเคยทำให้คุณแบบผิดหวังมากๆ คุณก็อาจจะกลัวที่จะต้องกลับไปเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะมีฟอร์มของคุณนะคะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะฟอร์มจัดขนาดไหน เขาก็จะแบบไม่ละทิ้งความพยายามนะคะ ที่จะแบบเอาชนะใจคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกสามใบแล้วกันนะคะ โอกาสที่เขาจะกลับมามีค่อนข้างที่จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกลบไม่เกินเดือนครึ่งเนาะ ขอ ขอขยายเวลาให้หน่อย บวกลบไม่เกิน หนึ่ง เดือนครึ่งเนี่ย เขาคนนั้นจะกลับเข้ามา take action นะคะ กลับเข้ามาง้อคุณอย่างแน่นอนนะคะ สาเหตุของการกลับเข้ามา เขาไม่อยากเสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ ไอ้ช่วงเวลาที่หายกันไปเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะคะ เวลาตกกลางคืนทีไรก็ค่อนข้างที่จะมีความเครียดนะคะ คิดถึงคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาไตร่ตรองมาแล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่เขาแบบชอบอยู่เสมอ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบตกอยู่ในสภาวะเครียดแบบนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องหาวิธีกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะทำอย่างไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้น เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกสามใบนะคะ ตัวของเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อุ้ยดูสิบเหรียญ อยากบอก ถ้า ถ้าเป็น energy สิบเหรียญนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็คืออยากบอกรักหรือเปล่า <laughs> อยากบอกว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมนะคะ มันยังไม่สายเกินไป <laughs> ให้โอกาสได้ไหมอะไรประมาณนี้ กลับมาครั้งนี้นะคะ มันมาเพราะความผูกพัน คุณทั้งคู่ผูกพันกันนะคะ หรือเรียกได้ว่าอาจจะบุญ บุญสัมพันธ์กันยังอยู่นะคะ เมื่อตะ เมื่อ เมื่อใดก็ตามแต่นะคะ ที่บุญสัมพันธ์ยังอยู่ โอกาสที่คุณจะแบบเลิกกันไปเลยมันยากนะคะ จะหายกันไปนานขนาดไหนนะคะ ก็มีโอกาสกลับวนมา ไม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอะค่ะ เรียกได้ว่าลึกๆแล้วอะค่ะ ยังมีสายใยรักอยู่ สายใยรักแห่งนี้มันยังไม่ขาดกันนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ แนวโน้มอนาคตสำหรับคุณและเขา อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ มองเห็นในเรื่องของความสุข ดังนั้นถ้าคุณนะคะ ยังโสด หรือว่ายังรอคอยเขาคนนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะลงเอยกัน แล้วก็ เอ่อ ความรักครั้งนี้มันจะดีกว่าครั้งก่อนๆนะคะ คนที่คุณถามถึงเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนไม่เกินหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ เขาจะกลับมา กลับมาคราวนี้คุณไม่ต้องทำอะไร เพราะเขาจะเป็นฝ่าย take action เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณมาเองนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอกันโดยบังเอิญก็ได้เนาะ เออ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันแบบ face to face แบบเจอหน้ากันเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุยกันปรับความเข้าใจมันก็จะได้กลับมารักกัน หรือบางคนตัวเขาเป็นคนขี้อายนะคะ ก็อาจจะคอนแทคคุณผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าส่งข้อความมาหาคุณ คุณก็อาจจะแบบเปิดใจคุย อ่ะดูซิว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหนนะคะ พอคุยไปเขาทำตัวดีขึ้นนะคะ เขาให้ เขาให้ค่าคุณมากขึ้น หรือว่าเขามีความจริงจังกับคุณมากขึ้น จนใจของคุณรับรู้ได้ว่าคราวนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ การกลับมาคราวนี้เขากลับมาด้วยใจจริงๆ คุณก็จะเริ่มใจอ่อนนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็สามารถนะคะที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่ามีความรักที่ดีได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมจาก Oracle Card นะคะ ขอดูจาก The Lover Oracle Card นะคะ ว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณทั้งคู่ค่ะ ขอดู The Lover Oracle Card นะคะ โอเค ใบแรกคุณได้ โอ้ คุณได้ใบนี้นะคะ ดู ดูลักษณะแล้วนะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะมีอะไรดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปลดปล่อย มีความ มีความเป็นอิสระมากขึ้น หมายถึงตัวของเขาอะค่ะ แต่ก่อนนี้ที่เขาไม่ทักทายมาหาคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบกลัวนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังปลดพลังงานกลัวนะคะ แล้วก็ทำทำตามหัวใจตัวเอง หรือว่าทำตามใจเรียกร้องแล้วนะคะ Freedom เห็นไหมด้านหลังก็บอกว่า ไม่มีอะไรสามารถมาหยุดเขาได้นะคะ ใจของเขาที่โหยหาคุณนะคะ มันมาก ดังนั้นเส้นทางที่เขาจะเดินต่อจากนี้นะคะ ก็คือเขาจะทำความรักครั้งนี้ให้มันเป็นจริงให้ได้นะคะ เอ่อ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็หมายความว่า คือตอนนี้อะค่ะ เขาเขายอมจะเสี่ยงเพื่อคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามแต่ คนคนนี้ยอมรับกับสิ่งที่เขาได้ได้ทำนะคะ พลังงานของไพ่เป็นไปคล้ายๆกัน อย่างที่ครูไอบอกนะคะว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้เขาจะกลับมาไหมนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาไม่เกิน หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ แต่การทำนายดวงของเราก็ต้องบอกว่าเป็นดวงโดยทั่วไป General Reading อาจจะมีที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงกับคุณนะคะ แต่ครูไอเชื่อว่าถ้าคุณมีความรู้สึกในทัศนะเชิงบวกนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำกับคลิปนี้นะคะ ฟังด้วยความไม่กังขานะคะ ฟังด้วยจิตใจที่ดื่มด่ำ โอกาสที่จะเป็นจริงมีค่อนข้างสูงอย่างแน่นอนเลยนะคะ เรียกได้ว่าใจเราดึงดูดสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ไม่ไกลเกินฝันอย่างแน่นอนนะคะ ดังเช่น เอ่อ Oracle Card ใบแรกที่คุณได้นะคะ ถ้าดูจากหลังไพ่คุณก็จะเห็นนะคะว่าแบบ เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่ เรื่องราวต่างๆอะค่ะ มันกำลังจะได้รับการแก้ไข โดยเฉพาะคนที่คุณถามถึง เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อคุณแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันเลยนะคะ โอเค เห็นไหมเอ่ย ไพ่ใบนี้ด้านหลังเป็นโรแมนต์นะคะ เอ่อ กามเทพแห่งความรักกำลังจะยิง ยิงสอน <laughs> กำลังจะยิงสอนให้คุณทั้งคู่ได้กลับมารักกันนะคะ ให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว คนสองคนนะคะ ไม่สามารถที่จะจากกันไปได้ ถ้าใจยังรักกันอยู่ ถ้าคุณทั้งคู่ยังมีบุญต่อกันนะคะ เรียกได้ว่าช่วงเวลาหลังจากนับจากนี้ไปนะคะ มันจะเป็นสัญญาณที่ดีมาก ความรักครั้งนี้จะมีความแข็งแรง ความรักครั้งนี้จะมีความหวานเกิดขึ้นมากกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะคะ โอ้โห ทำไมมันดูเร่าร้อนขนาดนี้นะคะ คนคนนี้กลับมาครั้งนี้เนี่ย เขามีความต้องการในตัวคุณมากนะคะ ความต้องการในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิบแปด บวกก็เป็นไปได้ <laughs> นะคะ อ่ะ ดูด้านหลัง passion คุณเห็นไหมคะว่าแบบเขาจินตนาการภาพคุณนะคะ หลากหลายเรื่องราวเลยนะคะ การกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ย นอกจากความรักแล้วนะคะ เขายังมีความรู้สึกว่าหลงเสน่ห์คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายคุณ หรือว่าเขาอยากที่จะมีจินตนาการภาพในเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอคำเพิ่มเติมนะคะ จาก เอ่อ The Romance เอ่อ จาก Oracle Card อีกหนึ่งสำรับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ว้าว เห็นไหม ใบแรกก็รู้เลยนะคะว่าแบบเร็วๆนี้นะคะ เขาคนนั้นจะกลับมาแล้วก็จะทำให้ความรักครั้งนี้มันโรแมนติกสุดๆเลย คือช่วงของการปรับความเข้าใจกันนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนครึ่งอะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนครึ่ง เขาคนนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับเข้ามาคราวนี้เนี่ยได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกดื่มด่ำกับความรักครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสองใบค่ะ โอ้ ได้แล้ว เฮ้ย passion อะไรจะขึ้นสองใบเลย คุณดูสิ โอ้โห ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ มันเป็นโชคชะตา หรือว่าคุณและเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของกันและกันก็ได้นะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ ที่สองสำรับนี้คุณจะได้เหมือนกันนะคะ คุณดูสิ passion นะคะ ความหลงไหลนะคะ คุณได้ไพ่เหมือนกันสองใบ มันเป็นอะไรที่เอ่อ ไม่ ไม่น่าเชื่อนะคะ ดังนั้นคือคนคนนี้อะค่ะ นอกจากจะรักคุณแล้วอะ เขายังมองใครอื่นไม่ได้เลยนะคะ เออ เขามีแค่คุณอะ คือในสายตาของเขาอะค่ะ มีแค่คุณนะคะ และก็ในช่วงเวลานี้ สาม นับตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้อะค่ะ นับไปไม่เกินหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ คุณจะได้รับรู้ ได้ ได้รับรู้ว่าเขาคนนั้นน่ะรักคุณแล้วก็มีความหลงใหลในตัวคุณมากมายขนาดไหนนะคะ ยิ่งในช่วงเวลานี้ถ้ามีโอกาสได้เจอกันจริงๆนะคะ เขาก็อาจจะแบบ skinship กับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะแบบเข้ามากอดคุณ เข้ามาแบบใกล้ชิดกับคุณ คือมันทนไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ เนาะ คือมันเป็นความรู้สึกแบบ โอ้โห มันหลงไหลอะค่ะ โอ้ยดีจังเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นการแบบ คือเขาเรียกว่าการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกันเริ่มต้นจีบกันใหม่อะค่ะ มันเหมือนกับการเริ่มแบบรักกันใหม่เลยนะคะ คือพลังงานบอกว่าให้คุณแบบ เอ่อ เปิดใจคุยกันเนาะ ที่ผ่านมาปัญหามันคืออะไร ก็ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ความรักของคุณและเขาอะค่ะ มันจะมีสิ่งดีๆแบบเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่ เขาจะมาให้คุณได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ ขอบทสรุปและคำแนะนำนะคะ ขอบทสรุปและคำแนะนำ อ่ะ โอเค <laughs> sorry ค่ะ ไพ่ตก รุนแรงจังเลยนะคะ เพราะว่า passion ขึ้นสองใบ บทสรุปและคำแนะนำค่ะ อ่า ใบแรกค่ะ อุ้ย อันนี้นะคะบอกว่าแบบ คือความรักอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ความรักมัน มัน มัน มันก็พูดยากอะเนาะ แต่ไพ่เหมือนอยากจะบอกว่า ความแตกต่างของคุณและเขาอะค่ะ ในครั้งนี้อะค่ะ มันจะก่อเกิดเป็นพลังแห่งรักที่ดีมากๆเลยนะคะ คำแนะนำก็คือว่าความรักมันสามารถที่จะให้อภัยกันและกันได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะ สำคัญอยู่ที่ใจว่าคุณทั้งคู่ยัง ยัง ยัง ยังรักกันอยู่หรือเปล่านะคะ คำแนะนำก็คือว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ อะไรก็ตามแต่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือเรียกได้ว่าความรักสามารถแบบชนะทุกอย่างเนาะ อ่ะ ขออีกสองใบค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ มีใครบางคนเนาะ ที่เขาแบบสนใจแล้วก็ยังมีความรู้สึกผูกพันทางจิตวิญญาณกับคุณมากๆเลยนะคะ หรือเรียกอีกในหนึ่งก็คือว่าจักรวาลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เปิดทาง หรือว่าให้โอกาสคุณทั้งคู่ได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมารักกันแล้วนะคะ คุณอาจจะเคยขอพรให้เขากลับมา เขาก็ขอพรให้คุณกลับมา ดังนั้นเมื่อมันมีพลังงานที่ตรงกัน หรือว่ามีแรงดึงดูดที่ตรงกันนะคะ มันก็เลยทำให้สองคนเนี้ยกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นคือพลังงานของไพ่อะค่ะ ความรักของคุณและเขามันเป็นไปที่ทางที่บวกมากๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะต้องมีความเชื่อมั่นด้วยนะคะ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณอยากจะให้เขาคนนั้นกลับมาจริงๆนะคะ คุณสามารถที่จะ ฟังคลิปนี้เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำกับคลิปนี้ นะคะ คุณจะดึงดูด เรื่องราวนี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำใบสุดท้ายกันค่ะ สำหรับใบสุดท้ายนะคะ ก็ อยากจะบอก ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าคุณและเขาเนี่ย มัน มันเป็นความรักที่ ที่ ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เนาะ เออ ถึงแม้ว่าแบบ จะมีปัญหากันขนาดไหนก็ตามแต่นะคะ สุดท้ายอะค่ะ เอ่อ ความรักมันก็จะนำพาให้คุณน่ะกลับได้ กลับมาเจอกันนะคะ บทสรุปของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นแบบสุ่มหรือว่า แรนดอม บทสรุปนะคะ ก็คือ ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ จักรวาลนะคะ หรือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่คุณและเขาอะจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อมีโอกาสก็จงทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุด นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ อยู่ที่ตัวคุณและเขา อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ไพ่ต้องการอยากจะสื่อให้ฟังเนาะ อย่างที่ได้บอกไป คลิปนี้เป็น แรนดอม นะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณชอบ คุณอยากที่จะให้แบบสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ เราคิดอย่างไร เราก็จะได้พบเจอกับสิ่งนั้นนะคะ คล้ายๆกับคล้ายๆกับการ เอ่อ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ แต่จากที่เราดูอะ ควายมองว่าคนคนนี้อะค่ะ มีความชอบในตัวคุณค่อนข้างมากนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายตามเขา คุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน แต่ช่วงเวลานี้คุณพัก พักก่อน เหนื่อยมาก ในระหว่างที่คุณพัก เขากลับ เขา เขาเลือกที่จะกลับมา เห็นไหม มันไม่ขาด เขาเรียกว่าแบบ จบกันไม่จริง ช่วงไหนที่ฉันพักเอาคุณมานะคะ นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะลองถามใจตัวเองว่า คุณจะให้โอกาสเขาไหม จะให้โอกาสความรักครั้งนี้อีกไหม แต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้ความรักครั้งนี้มันคงอยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ ที่คุณได้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นแบบ แรนดอม หรือแบบสุ่มกับหัวข้อคำถามตามนี้เลยนะคะ เขาคนนั้นจะกลับมาไหม บทสรุปก็คือเขาจะกลับมาทำความรักให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคือผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ เอ่อ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ฟังกันแบบ เต็มๆไปเลยนะคะ เป็นการแรนดอมเรื่องราวความรักของคุณและเขาค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ